อีกละ โซ่ วี หนึ่ง
ขอบคุณ ป๊ากับม้านะครับ ที่ให้ชีวิตดีๆกับผม ขอบคุณคุณครูทุกท่าน ที่ให้คำสอนดีๆและเป็นกำลังใจให้ผมเสมอ ขอบคุณเพื่อนๆ af9 ทุกคน ที่เข้าใจผม และรักผม ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนนะครับ ที่ดูแลผมเป็นอย่างดี ขอบคุณ ทุกๆคน ที่เป็นกำลังใจให้ และอยู่ข้างๆผมมาเสมอ ผมอยากจะบอกว่า ผมรักทุกคนมากนะครับ และทุกคน ก็ไม่ใช่คนอื่น แต่ทุกคน เป็นครอบครัวของผมครับ แผ่นหลังฉันมีให้เธอนั่งพิงผ่อนคลาย ตักฉันฉันมีให้เธอได้นอนพักกาย ฝ่ามือของฉันไม่ไหวประคอง เมื่อเวลาเธอพลั้งพลาดไป ไม่ต้องกลัว ฉันไม่เคยห่างเธอ ไหล่ฉันให้เธอเกาะไว้เมื่อเธอต้องการ วันไหนที่เธอเหนื่อยใจและกายเหลือเกิน กับการเดินทางที่แสนยาวไกล กับอะไรที่ต้องเผชิญ ไม่ต้องกลัวฉันยังอยู่ทั้งคน จะไม่ไปไหนเลยฉันขอรับปากเธอไว้ จะไม่ไปไหนไกล จะเหน็บจะหนาวเท่าไร จะไม่ไปไหนเลยจำไว้ จะเผชิญวันคืนที่รออยู่ด้วยกันไปมีฉันและมีเธอ ไม่ไปไหนเลยฉันขอรับปากเธอไว้ จะไม่ไปไหนไกล จะเหน็บจะหนาวเท่าไร จะไม่ไปไหนเลยจำไว้ จะเผชิญวันคืนที่รออยู่ด้วยกันไปมีฉันและมีเธอ อยู่ด้วยกันไปมีฉัน และเธอ
จากหนุ่มน้อยที่เคยรักแค่การเต้น ก้าวมาสู่นักล่าฝันเจ้าเสน่ห์ ผู้เป็นที่รักของคนทั้งประเทศ และนี่คือโซ่ตัวแทนนักล่าฝันแห่งความพยายาม ว่าที่สุดยอดนักล่าฝันคนที่เก้าของประเทศไทย วงศพัฒน์ตั้งนิยมโซ่ วี หนึ่ง
ทราบโลกไม่ต้องเปลี่ยนทราบโลกไม่ต้องเปลี่ยนรักที่ให้เธอไปไม่ได้คิดอะไรอะไรทราบโลกไม่ต้องเปลี่ยนแล้วไม่ต้องเกรงใจ ก็มันเต็มใจให้เธอ เธอจะน่ารักกว่านี้ก็รักเธอได้เท่าเดิม ไม่ ต่อให้มันใหญ่กว่านี้ก็คงรักได้แค่เธอ รักกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอาฮะอาฮะ เทใจทั้งใจไปให้เธอหมดรักกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอาฮะอาฮะ มากขึ้นน้อยลงคงไม่ได้ละฮูวีฮู baby นี่ก็รักแล้วไง มันไม่มีแล้วเธอโลกสลายกูรักเธอได้เท่าเดิม ขอเสียงทางขวาหน่อยครับ เอาแล้วทางซ้ายแล้ว รักรักกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอาฮะอาฮะ เทใจทั้งใจไปให้เธอหมดรักรักกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอาฮะอาฮะ มากขึ้นน้อยลงคงไม่ได้แล้ว ก็เทใจทั้งใจไปให้เธอหมดรักกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอาฮะอาฮะ มากขึ้นน้อยลงคงไม่ได้แล้ว กูรักเธอได้เท่าเดิม
ที่สุดของความพยายามจริงๆนะครับ โซ่ วี หนึ่ง นี่เป็นสัปดาห์ ที่ สิบสอง แล้วนะครับ ก็ต้องถาม commentator ว่าโซ่ได้มีการพัฒนาขึ้นมาขนาดไหนแล้วเชิญคุณแมวครับ
โซ่ครับ สวัสดี สวัสดีโซ่วันนี้ วันนี้เป็นวันที่เหมือนว่าเราจบจากมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นวันที่โซ่ทำได้ดีแล้วก็พี่ภูมิใจมาก คือ เพลงฉันยังอยู่ทั้งคนนะครับ เกินคาดครับเกินคาดคือโซ่ ควบคุมอารมณ์ได้ดีนะครับ พอโซ่สังเกตไหมเวลาเราร้องเพลงอย่างมีสติ เราอยู่กับอารมณ์ของเพลงนะครับควบคุมทุกอย่างได้ โซ่ทำได้ดีโซ่เป็นคนที่ร้องเพลงเพราะคนหนึ่งเลยนะครับ คือตำแหน่งที่เพี้ยนเนี่ยถามว่ามีจุดเพี้ยนไหมมันก็มีแหละแต่ว่ามันน้อยมากมันแทบจะไม่ใช่โซ่คนเดิมที่พี่เคยรู้จัก นะครับ นั่นคือส่วนของเพลงช้านะครับพอเพลงเร็วอันนี้ก็เกินคาดนะครับคือมันเป็นเรื่องของจังหวะจังหวะการเต้นอะไรต่างๆก็ดูแล้วก็สนุกสนานดีอาจจะมีคล่อมจังหวะบ้างเล็กน้อยแล้วก็การเพี้ยนก็จะมีไปตามจังหวะเล็กๆน้อยๆซึ่งพี่ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาโดยรวมแล้วเนี่ยการ entertain ก็ทำได้ดีวันนี้ถือว่าโซ่จบมหาวิทยาลัยแห่งนี้ได้สวยมากครับโชคดี
ขอบคุณครับคุณปังครับ
สวัสดีครับ โซ่น้องรัก สวัสดีครับ รู้ไหม ว่าทำไมเราถึงมาถึงวันนี้ได้ ข้อแรกเลย เคยคิดไหมเอ๊ะ เราร้องก็สู้คนอื่นก็ไม่ค่อยได้นะร้องวันนี้ร้องดีบ้างวันนี้ร้องไม่ดีบ้างแต่วันนี้ร้องดีมากนะครับ พูดต่อ ทำไมเรามาถึงวันนี้ได้ส่วนหนึ่งนะที่เป็นสิ่งสำคัญที่พี่เห็นมาตลอด ความเป็นธรรมชาติของโซ่และนี่แหละครับคือเสน่ห์ที่แท้จริงนะครับ วันนี้พี่จะไม่คอมเมนต์เรื่องเพลงมากพี่อยากจะบอกว่า จากนี้ไปวันนี้ไปนะครับเราก็ต้องไปคิดเลยว่าเราจะเลือกถ้าเราอยากจะมีอาชีพเป็นนักร้องจริงๆนะครับเราต้องไปเรียนและไปตั้งใจทำให้ดีขึ้นเพราะว่าที่ผ่านมาเราได้เห็นแล้วเราได้เรียนเราก็ได้พัฒนาฝีมือเราดีขึ้นมากๆนะครับผม ถ้าเป็นนักแสดงพี่ว่าโซก็น่าจะทำได้ดีเลยนะครับ อีกอย่าง เมื่อกี้ทุกคนได้ยินนะครับประโยคนี้พี่ติดตาตรึงใจพี่มากทุกคนเป็นครอบครัวของโซ่แล้วนะครับผม จบจากวันนี้ไปนะครับ พี่ขอที่ดินสักไม่กี่ไร่ที่บ้านของโซ่เพราะว่าเราได้เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วน้องรักโซ่ขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณครับคุณไก่ครับ
สวัสดีครับโซ่ครับ ที่ดินแบ่งพี่ด้วยนะ เอ่อเอางี้เรื่องของเพลงช้าก่อนนะครับ ตอนนี้เรื่องการร้องพี่ยังรู้สึกว่าเราอาจจะใช้ช่องเสียงที่ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นักอาจจะเกี่ยวกับตื่นเต้นเหนื่อยหรืออะไรก็ตามหรือการได้ยินมันเลยทำให้มีการแบบว่าแกว่งๆสั่นๆบ้างในช่วงต่ำๆนะครับแต่โดยโดยรวมพี่รู้สึกว่าเราร้องได้สื่ออารมณ์ได้ดีมากนะ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ มันทำให้ทุกอย่างดูดีหมดเลยปกติสังเกตดูเวลาโซ่ที่ร้องเพลงช้าหน้ามันจะห้อยทุกอย่างห้อยหมดใช่ไหมครับแต่ว่า แต่ว่าวันนี้วันนี้หล่อมากนะเว้ยวันนี้หล่อมาก สังเกตได้ตอนตอนฟังคอมเมนต์นี่ยังหน้าตาหล่อกว่าทุกๆครั้งที่ฟังคอมเมนต์เลยนะฮะ โอเคทีนี้มาเรื่องเพลงเร็วนะครับเพลงเร็วเนี่ยพี่ว่า มันอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นมันถ้าถ้าพูดถึงเสียงร้องมันมันค่อนข้างเละทีเดียวเละกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว แต่แต่ แต่ว่าถ้าถ้าเต้นหรือว่าอะไรเนี่ยเราทำได้ดีนะครับความตั้งใจความสนุกความเป็นธรรมชาติอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเรารู้จุดอ่อนของเราแล้วแล้วเราพัฒนาขึ้นมาได้เยอะพี่จากจากอาทิตย์แรกจนมาถึงอาทิตย์นี้นี่มันต่างกันเยอะมากจริงๆนะครับโตขึ้นเยอะมากแล้วก็ สำคัญที่สุดเลยเนี่ย ไม่ว่าเด็ก เอ เอฟ เนี่ยจะเป็นยังไงก็ตามนะครับพี่รู้สึกว่าพี่จะไม่ดูถูกความฝันของเด็ก เอ เอฟ ทุกคนนะครับโซ่มีความฝันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพี่ไม่ดูถูกกับความฝันโซ่แต่ว่าโซ่จะต้องฝันแล้วก็ไปให้ถึงมันต้องฝึกฝนนะครับต้องพัฒนาตัวเองเพื่อไปให้ถึงฝันที่ตัวเองฝันนะครับขอให้โชคดีครับ
ผม ที่ผมมีวันนี้ได้ก็ เพราะคุณครูทุกคนที่ ช่วยสอนให้ผมเป็นอย่างนี้ครับและดีขึ้นครับ ขอบคุณมากเลยครับ
โซ่ วี หนึ่ง ครับ